สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอพี่แม่พี่น้อง สองชนิด เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ใช้กับรถไถเดินตาม ซึ่งประกอบไปด้วยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น ไถแบบหัวหมู ไถแบบหัวหมูนะครับเป็นรุ่นเป็นแบบขาตัว A ขา A นะครับแล้วก็ตัวที่สองก็จะเรียกได้ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นไถแบบ ไถแบบ ขูดหญ้าในร่องมันร่องอ้อย ร่องมันร่องอ้อย เป็นสินค้าชนิด ที่เรียกว่าคนนิยมใช้มากที่สุดในขณะนี้ซึ่งจะเป็นสองอย่างสองรุ่น ก่อนอื่นเราก็จะมา อธิบายในการใช้งานของรุ่น หัวหมูก่อน นี่เขาเรียกว่ารุ่นหัวหมูสองขา ไถได้ความไถได้นะครับ ไถได้นี่คือไถได้เรียกถ้าเราแบบตั้งแบบนี้เรียกว่าไถกบนะครับนี่คือเรียกไถกบร่องอ้อย ร่องมันพรวนดินยกร่องนี่คือเรียกว่ายกร่องไถรวมไถพลิกเข้ามารวมกันยกร่องอ้อย แต่ ถ้าเราต้องการจะแหวก คือแหวกยกไถกบร่องเราก็ต้องสับขาเอาขาซ้ายมาอยู่ขาขวาขาขวามาอยู่ขาซ้ายเวลาไถมันก็จะยกร่อง แหวกร่องไปกบดินอีกร่องหนึ่ง นะครับลักษณะของการใช้งาน สลับขาเองนะครับซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย มันก็จะได้เป็นใช้ได้ทั้งสองอย่างอันนี้เขาเรียกว่าตัว A หัวหมูนะครับรุ่นนี้ใช้ง่ายๆใช้ง่ายไม่มีปัญหาได้ทั้งพวกยกร่องปลูกผักพืชสวนครัว ไม่ว่าจะใช้งานปลูกร่องอ้อยร่องมันได้ สารพัดประโยชน์ตัวนี้นะครับ ใส่ได้ ส่วนตัวนี้ นะครับก็มาตัวนี้ก็ A เหมือนกัน แต่เป็น5ขาเขาเรียกว่า5ขา5ขาตัวนี้ ก็ใช้ก็ในการปลูก เข้าร่องอ้อยร่องมัน พวกยกร่องปลูกผักสวนครัวได้หมด เพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่า5ขาเวลาไถมันจะขูดหญ้าสารพัดหญ้าที่เยอะในร่องอ้อยร่องมันคือขูดหญ้าอย่างเดียวใช้ขูดหญ้าอย่างเดียวนะครับเรียกทัปเปอร์นะครับตัวนี้อีเปอร์นะครับเป็น5ขาลักษณะก็คือของตัว A นะครับของ A ง่ายครับเวลาไถปุ๊บหญ้ามันก็จะพรวนดินออกไป พรวนดินออกไปนะครับมันก็จะขูดหญ้าออกไปทั้งสองข้างใช้ง่ายครับไม่มีปัญหาตัวนี้ ลูกค้าที่ชอบที่พวกทำไร่อ้อยไร่มันพวกสวนครัวต้องหันมาใช้ตัวนี้ครับ ใช้สำหรับรถไถนาเดินตามนะครับอย่างเดียวนะครับใช้สำหรับรถไถนาเดินตามอย่างเดียวไม่ต้องใช้กับรถไถนารถไถใหญ่นะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจ ต้องการติดต่อสอบถามซื้อราคาก็ติดต่อที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาจังหวัดยโสธรหมายเลขโทรศัพท์ 081-120-6955 หรือเบอร์ 094-469-9224 นะครับติดต่อได้ตลอด นะครับ